ของขึ้นแม่น้ำหนึ่งฉะยับแก้โควิดก่อนใบ้เลขเด็ดงวดนี้ แม่น้ำหนึ่งใบ้เลขงวดนี้ห้าสองสี่เกิดอาการของขึ้นเห็นคนป่วยตายโควิดพุ่งฉะยับแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเวรกรรมมีจริงลั่นตู่ที่ดีคือตู่ภพธรยังไม่ถึงเวลาจุดธูปบอกเลขเด็ดแฟนๆนักเสี่ยงโชคแต่เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมนางสาวพิรดาธนโชติจินดาหรือแม่น้ำหนึ่งได้ Facebook Live ขายเครื่องรางของขลังพร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังที่เธอขายโดยมีคนถามว่าทำไมราคาถูกจังเลยจะดีจริงไหมซึ่งเธอตอบว่าดีหรือไม่ดีอยู่ที่ศรัทธานอกจากนี้แม่น้ำหนึ่งได้เขียนเลขลงกระดาษโดยระบุว่างวดนี้หนึ่งยังชอบเลขสองอยู่พร้อมกับเขียนเลขสามตัวคือห้าสองสี่นอกจากนี้แม่น้ำหนึ่งยังได้พูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยว่าเขาทำได้ยังไงนั่งดูคนลำบากยากเข็นไม่มีจะกินนอนรอความตายพูดแล้วของขึ้นเลยเรื่องนี้วันนี้ติดวันเดียวเชื้อ เก้าพันสามร้อย เกือบหมื่นคนตาย เก้าสิบเอ็ด คนอยู่ได้ยังไงเขาแช่งกันทั้งประเทศหมอไหนรับทำคุณไสยโทรหาด่วนรายได้ดีมีสวัสดิการคนอวยก็อวยตู่ที่ดีคือตู่ภพธรเท่านั้นค่ะจะอวยใครต้องดูด้วยไม่ใช่หลับหูหลับตาอวยเวรกรรมมีจริงเชื่อเหอะคนแบบนี้ไปที่ไหนเขาจะรับไม่ได้สาปแช่งแต่อยากให้เขารู้ว่าการเจ็บป่วยทรมานการนอนรอความตายการที่เขาเจ็บป่วยแล้วไม่สามารถรักษาได้มันเป็นอย่างไรจนก็คนรวยก็คนทุกอาชีพมีความเป็นคนเหมือนกันหมดแต่คนบางคนกลับมองแต่ความสุขของตัวเองไม่แก้อะไรที่ควรจะทำสักทีแม่น้ำหนึ่งกล่าวและล่าสุดนะคะเลขธูปแม่น้ำหนึ่งมาแล้วปรากฏเป็นเลขห้าเก้าเป็นอีกหนึ่งความหวังที่หลายคนรอคอยพอถึงวันใกล้ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับนางสาวพิรดาธนโชติจินดาหรือแม่น้ำหนึ่งโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาแม่น้ำหนึ่งได้ Facebook Live ขายเครื่องรางของขลังคราวนั้นนอกจากตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของขลังที่เธอขายแล้วก็ยังมีชาวเน็ตถามว่าทำไมราคาถูกจังเลยจะดีจริงไหมซึ่งเธอตอบไปว่าดีหรือไม่ดีอยู่ที่ศรัทธาพร้อมกับบอกด้วยว่างวดนี้หนึ่งชอบเลขสองก่อนจะเขียนเลขเด็ดสามตัวให้แบบไม่มีกั๊กประกอบไปด้วยเลขห้าสองสี่ล่าสุดเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมเลขธูปปู่ที่ทุกคนรอคอยก็ได้รับการเปิดเผยแล้วโดยแม่น้ำหนึ่งได้บอกผ่านกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นซึ่งเลขธูปที่เธอจุดแล้วมีเลขห้าโผล่มาเป็นตัวแรกส่วนอีกตัวกำลังเลื่อนลงมาแต่ปรากฏว่าคลิปไลฟ์สดก็ปล่อยให้หยุดไว้แค่ตรงนั้นเหลือเพียงครึ่งครึ่งกลางๆแต่คอหวยก็รวมกันต่างตีเป็นเลขเก้าคือห้าเก้าสำหรับใครจะเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ว่ากัน